สวัสดีค่ะเด็กๆ เสริมทักษะคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ คุณครูยุ้ยก็จะมาสอนเด็กๆ เขียนตัวเลขกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันสิคะว่าวันนี้เราจะเขียนตัวเลขอะไรกันบ้าง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ไปหยิบดินสอแล้วก็กระดาษ มาฝึกเขียนตัวเลขตามคุณครูยุ้ยเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
เลขศูนย์ ลากเส้นโค้งไปทางซ้าย แล้วลากขึ้นวนทางขวาขึ้นมาที่จุดเดิม เลขศูนย์ ลากเส้นโค้งไปทางซ้าย แล้วลากขึ้นวนทางขวาขึ้นมาที่จุดเดิม เลขหนึ่ง ลากเส้นเฉียงขึ้นไปทางขวาแล้วลากตรงลงมา เลขหนึ่ง ลากเส้นเฉียงขึ้นไปทางขวาแล้วลากตรงลงมา เลขสอง ลากเส้นโค้งจากซ้ายไปขวา ลากลงมาทางซ้ายแล้วขีดไปทางขวา เลขสอง ลากเส้นโค้งจากซ้ายไปขวา ลากลงมาทางซ้ายแล้วขีดไปทางขวา
ตัวเลขที่คุณครูสอนไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆลองฝึกเขียนตามไปทีละตัวนะคะ ฝึกบ่อยๆ เดี๋ยวเราก็เก่งนะคะ พอเปิดเทอมมา เราจะได้ฝึกเขียนตัวเลขด้วยตนเองได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะคะเด็กๆ ครั้งนี้คุณครูยุ้ยขอบ๊ายบายค่ะ